โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะคะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมกันนะคะ จะได้รับสาระความรู้และสนุกสนานขนาดไหน ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนดีกว่านะคะ การแก้โจทย์ปัญหามีสี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหามีหลายวิธี โดยในที่นี้จะใช้การวาดรูปสี่เหลี่ยม สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา สี่ ขั้นตรวจสอบ มาดูโจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมข้อแรกกันค่ะน้องๆ โจทย์ข้อที่หนึ่ง ธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าผืนหนึ่ง มีความกว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตร ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร ความยาวรอบรูปของธงผืนนี้มีค่าเท่าใด ขั้นที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าผืนหนึ่ง มีความกว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตร ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ ความยาวรอบรูปของธงผืนนี้มีค่าเท่าใด ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหามีหลายวิธี โดยในที่นี้จะใช้การวาดรูปสี่เหลี่ยม ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านกว้างยาว สี่สิบ เซนติเมตร ด้านยาวยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร ด้านกว้างและด้านยาวมีความยาวรวมกัน สี่สิบ บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ หกสิบสอง เซนติเมตร ความยาวรวมด้านกว้างและด้านยาว ยาวเท่ากันสองด้าน ดังนั้นผลรวมของความยาวของด้านทุกด้านเป็น สอง คูณ หกสิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร คำตอบที่ได้คือธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีความยาวรอบรูป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารจากคำตอบธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวรอบรูป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร มีความยาวด้านกว้างและด้านยาวเท่ากันสองด้าน เพราะฉะนั้นด้านกว้างและด้านยาวสองด้านมีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารด้วยสอง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หกสิบสอง ผลรวมของความกว้างและความยาวสองด้านรวมกับอีกสองด้าน หกสิบสอง คูณสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร ดังนั้นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวรอบรูป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้อง มาดูโจทย์ข้อที่สองกันต่อนะคะน้องๆ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแปลงหนึ่ง มีด้านยาวด้านละ สี่สิบห้า เมตร ถ้าต้องการล้อมรั้วที่ดินจะต้องใช้รั้วยาวทั้งหมดเท่าใด ขั้นที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ สี่สิบห้า เมตร ต้องการล้อมรั้วที่ดิน สิ่งที่โจทย์ถามคือ ต้องใช้รั้วทั้งหมดยาวเท่าใด ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหามีหลายวิธี โดยในที่นี้จะใช้การวาดรูปสี่เหลี่ยม ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ สี่สิบห้า เมตร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวเท่ากันสี่ด้าน ความยาวรอบที่ดินเป็น สี่สิบห้า คูณ สี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร คำตอบที่ได้คือต้องใช้รั้วทั้งหมดยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารจากคำตอบ ต้องใช้รั้วทั้งหมดยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวเท่ากันสี่ด้าน เพราะฉะนั้นความยาวรอบที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยสี่ เท่ากับ สี่สิบห้า เซนติเมตร ดังนั้นต้องใช้รั้วทั้งหมดยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เรามาเรียนรู้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกันค่ะ กับโจทย์ข้อที่สาม โรงอาหารแห่งหนึ่ง กว้าง แปดจุดสี่ศูนย์ เมตร ยาว สิบห้าจุดเก้าศูนย์ เมตร ต้องการปูกระเบื้องให้เต็ม ถ้ากระเบื้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ สามสิบ เซนติเมตร จะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น ขั้นที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ โรงอาหารแห่งหนึ่ง กว้าง แปดจุดสี่ศูนย์ เมตร ยาว สิบห้าจุดเก้าศูนย์ เมตร ต้องการปูด้วยกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ สามสิบ เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ จะต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหามีหลายวิธี โดยในที่นี้จะใช้การวาดรูปสี่เหลี่ยม ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา โรงอาหารแห่งหนึ่งยาว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร โรงอาหารกว้าง แปดร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้น โรงอาหารมีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คูณ แปดร้อยสี่สิบ เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร ต้องการปูด้วยกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ สามสิบ เซนติเมตร ดังนั้นกระเบื้องแต่ละแผ่นมีพื้นที่ สามสิบ คูณ สามสิบ เท่ากับ เก้าร้อย ตารางเซนติเมตร โรงอาหารมีพื้นที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร กระเบื้องแต่ละแผ่นมีพื้นที่ เก้าร้อย ตารางเซนติเมตร ดังนั้นต้องใช้กระเบื้องทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แผ่น คำตอบที่ได้คือ ต้องใช้กระเบื้องทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แผ่น ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร จากคำตอบต้องใช้กระเบื้องทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แผ่น กระเบื้องมีพื้นที่ เก้าร้อย ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้น โรงอาหารมีพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คูณ เก้าร้อย ได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย ดังนั้นต้องใช้กระเบื้องทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แผ่น เป็นคำตอบที่ถูกต้อง มาดูโจทย์ปัญหาในข้อที่สี่กันต่อนะคะ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า เมตร ยาว สี่สิบห้า เมตร ทำทางเดินรอบนอกสนามหญ้า กว้าง หนึ่ง เมตร ทุกด้านทางเดินมีพื้นที่เท่าใด ขั้นที่หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า เมตร สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว สี่สิบห้า เมตร ทำทางเดินรอบนอกสนามหญ้า กว้าง หนึ่ง เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคือ ทุกด้านทางเดิน มีพื้นที่เท่าใด ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหามีหลายวิธี โดยในที่นี้จะใช้การวาดรูปสี่เหลี่ยม โจทย์กำหนดให้ทำทางเดินรอบนอกสนามหญ้ากว้าง หนึ่ง เมตร ทุกด้านทางเดิน เพราะฉะนั้นด้านกว้างของสนามหญ้ารวมทางเดินมีความยาวเพิ่มขึ้น หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สอง เมตร และด้านยาวของสนามหญ้ารวมทางเดินมีความยาวเพิ่มขึ้น หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สอง เมตร ดังนั้นความกว้างของสนามหญ้ารวมทางเดินเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า บวก สอง เท่ากับ ยี่สิบสามจุดสองห้า เมตร และความยาวของสนามรวมทางเดินเป็น สี่สิบห้า บวก สอง เท่ากับ สี่สิบเจ็ด เมตร ขั้นที่สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า เมตร สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว สี่สิบห้า เมตร ดังนั้นพื้นที่ของสนามหญ้าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า คูณ สี่สิบห้า เท่ากับ เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ตารางเมตร ทางเดินรวมสนามหญ้ากว้าง ยี่สิบสามจุดสองห้า เมตร ทางเดินรวมสนามหญ้ายาว สี่สิบเจ็ด เมตร ดังนั้นทางเดินและสนามหญ้ามีพื้นที่ ยี่สิบสามจุดสองห้า คูณ สี่สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร พื้นที่สนามหญ้า เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ตารางเมตร ดังนั้นทางเดินทุกด้านมีพื้นที่ หนึ่งพันเก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร ลบด้วย เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ตารางเมตร คำตอบที่ได้คือ ทางเดินมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ตารางเมตร ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร จากคำตอบ ทางเดินมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ตารางเมตร พื้นที่สนามหญ้า เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า ตารางเมตร เพราะฉะนั้น ทางเดินรวมสนามหญ้ามีพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสองห้า บวก เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสองห้า เท่ากับ หนึ่งพันเก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร ดังนั้นทางเดินมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้า ตารางเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ สำหรับความรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูป และพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่ได้เรียนกันไปในวันนี้ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เรามาสรุปเนื้อหากันค่ะน้องๆ การแก้โจทย์ปัญหามีสี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจปัญหาหรือวิเคราะห์ปัญหา สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหามีหลายวิธี โดยในที่นี้จะใช้การวาดรูปสามเหลี่ยม สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา เราจะใช้การวาดรูปสี่เหลี่ยม สี่ ขั้นตรวจสอบ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะคะน้องๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ